สวัสดีครับผม เอ่อ ก่อนจะออกเดินทางออกทำงานก็ ตรวจเช็คครับ ของเหลว อ่าโอเคครับผม หม้อน้ำ อ่าโอเคครับเช็ค ก่อนออกทำงาน นี่ครับตัวหนึ่งครับ สำคัญครับตัวนี้ น้ำกัน เช็คเบิ้งดูๆนะครับเด้อ เนี่ย มันก็จะมีขีด บอก ประมาณนี้ครับ ขีดระดับน้ำกัน อย่าลืมนะครับเด้อตรวจเช็ครถก่อนออกทำงานทุกครั้ง น้ำมันไฮดรอลิกครับ เนี่ยโอเคครับผม น้ำมัน power โอเคครับ นี่ กอง เป่าตลอดเด้อครับนี่กองแห้งนี่ อันนี้ เสียง สายพานครับ เขาจะออกไปไถพรวนดินไล่มันให้ ลูกค้าครับ ไถอีกรอบสอง ไถพรวนสองเทื่อแล้วก็จังได้ซักร่องครับ อ่าอย่าลืมนะครับเด้อ ตรวจเช็คของเหลวเช็คน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำเป่ากรองอากาศ เช็คน้ำกันแบตเตอรี่ นี่ขาดบ่ได้ก็คือ จระบีครับนี่คือต้องอัด อัดตลอดนะครับของผม ประมาณ อาทิตย์หนึ่งผมจะเช็คอยู่สองเทื่อ เอาอัดเข้าไปเวลาเอาอัดจระบีจระบีไม่ดันจระบีเก่าออก แปดออกมานี่จักหน่อยก็โอเคครับ โอเคครับผมที่เขามารับชมครับขอบคุณหลายฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ